ว้าวว้าวว้าว บริษัททุ่งสงซูซูกิจำกัดพบกับโปรโมชั่นพิเศษสุดประหยัดซื้อจองรถซูซูกิวันนี้รับทันทีส่วนลดเงินสดสูงสุดถึง 5,000 บาท ยังไม่พอออกรถกับทุ่งสงซูซูกิทุกรุ่นริวก้าคาวาซากิ NKT วันนี้ไม่ต้องมีเงินดาวน์ไม่ต้องใช้คนค้ำอนุมัติง่ายรอรับรถได้เลยพิเศษสุดๆแถมทำพรบโอนประกันรถหาย2 ปีและยังมีของแถมอื่นๆอีกมากมาย
Wow, wow, look at my bottom, give that
และที่น่าตื่นเต้นพิเศษสุดๆสำหรับคนรักรถบิ๊กไบค์มีจำหน่ายแล้วจ้าทั้งซูซูกิและคาวาซากิและพบกันที่บริษัททุ่งสงซูซูกิแห่งแรกและแห่งเดียวในทุ่งสง
'Cause I'm high, high, I'm so super,
พิเศษพร้อมกันทุกสาขาโทร 075 332 200-1 ทุ่งสงซูซูกิบริการอย่างเป็นมิตรใกล้ชิดกับทุกคน
I got your wow, wow, look at my bottom, give that a kiss. I am so super, super, duper, I'm the front going round. I am so cool with my fashion, pink lipstick and money rolls down. All the boys say wow, wow, girls in the back say wow, wow. Into the party, call me Dandy Candy, 'cause I'm high, high. I'm so super, super, duper, I'm the front.